จังหวัดพิจิตรมีผู้บริหารจังหวัดประกอบด้วย นายพยนต์ อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายบุญเหลือบารมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรตั้งอยู่เขตภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย มีพื้นที่ 4,531.013 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2,831,333 ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น 12 อำเภอ 89 ตำบล 889 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 102 แห่ง ประชากร 528,796 คน จำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 21,089 ครัวเรือน โดยมีเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพิจิตร ปี 2566 ถึง 2570 คือ เมืองเศรษฐกิจสร้างมูลค่า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน จังหวัดพิจิตรมีปริมาณขยะมูลฝอยณวันที่ 30 กันยายน 2565 วันละ 318.88 ตัน แยกเป็นขยะมูลฝอยทั่วไป 72.23 ตัน ขยะอินทรีย์ 201.58 ตัน ขยะรีไซเคิล 38.07 ตัน ปริมาณดังกล่าวเป็นขยะมูลฝอยที่กำจัดถูกต้อง 123.53 ตัน นำกลับมาใช้ประโยชน์ 165.36 ตัน รวมปริมาณขยะมูลฝอยที่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง 288.89 ตัน คิดเป็นร้อยละ 92.60 มีการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด ประจำปี 2565 ตามกรอบการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทย ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2565 วันที่ 27 เมษายน 2566 ตามลำดับ โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติภายใต้ความร่วมมือจากส่วนราชการ อำเภอทุกอำเภอ บริษัทห้างร้านสถานศึกษา ศาสนสถาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ครอบคลุมตั้งแต่การจัดการขยะต้นทางกลางทางปลายทาง และด้านการบริหารจัดการ โดยควบคู่กับการติดตามผลการดำเนินงานผ่านระบบ Google Form เป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว ครบถ้วน ในการประมวลผลในแต่ละตัวชี้วัดตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการสำหรับผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด ประจำปี 2565 จังหวัดพิจิตรมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. ด้านการจัดการขยะต้นทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 102 แห่ง ดำเนินการออกข้อบัญญัติ เทศบัญญัติ การจัดการขยะครบถ้วนทุกแห่ง คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดการขยะอินทรีย์ในพื้นที่ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ดำเนินการครบถ้วนทุกครัวเรือน โดยสร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านการคัดแยกขยะอินทรีย์ออกจากขยะทั่วไป การจัดทำถังขยะเปียกครัวเรือน นำไปทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ในครัวเรือนของตนเอง และจัดตั้งอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก มีผู้สมัครแล้วจำนวน 80,810 คน คิดเป็นร้อยละ 75.23 เพื่อสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง
มีการรณรงค์กับร้านค้าเช่านะคะ ให้ใช้กล่องที่ลูกค้าจะ ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะเป็นกล่องกระดาษทั้งหมดเลย ในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวขาหมูนะคะ ร้านข้าวมันไก่หรือว่าร้านต่างๆเลยในศูนย์อาหารของเราค่ะ และต่อไปนะคะคือก็จะเป็นของในส่วนของท็อปที่จะใช้หลอดที่เป็นหลอดจากกระดาษด้วยค่ะ
2. ด้านการบริหารจัดการขยะกลางทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดพิจิตรดำเนินการจัดวางภาชนะรองรับขยะมูลฝอยแบบแยกประเภท ในสวนสาธารณะ สถานที่ท่องเที่ยวครบถ้วนทุกแห่ง นอกจากนี้มีการวางระบบการเก็บขน โดยบริหารจัดการประกาศกำหนดวันเวลา รวมถึงเส้นทางในการบริการเก็บขนให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ และจัดตั้งรวบรวมขยะอันตรายจากชุมชนครบทุกหมู่บ้านชุมชน ด้านการบริหารจัดการปลายทาง จังหวัดพิจิตรมีปริมาณขยะที่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ คิดเป็นร้อยละ 98.62 การบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกต้องต่อเนื่อง ทำให้จังหวัดพิจิตรไม่มีขยะมูลฝอยตกค้างในพื้นที่ จังหวัดพิจิตรมีสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยเพียงพอและถูกต้อง ทั้งนี้เพื่อให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่ มีการมอบหมายเจ้าภาพรับผิดชอบ การบริหารจัดการขยะมูลฝอยแต่ละประเภท โดยมีการบริหารจัดการแบ่งกลุ่มพื้นที่ ในการจัดการขยะมูลฝอยหรือคลัสเตอร์ ออกเป็น 3 กลุ่มพื้นที่ได้แก่ คลัสเตอร์ 1 มีเทศบาลเมืองพิจิตรเป็นเจ้าภาพ มีสมาชิกภายใต้กลุ่มจำนวน 30 แห่งคลัสเตอร์ 2 มีเทศบาลเมืองบางมูลนากเป็นเจ้าภาพ มีสมาชิกภายใต้กลุ่มจำนวน 52 แห่ง และเทศบาลตำบลสามง่ามเป็นเจ้าภาพ กลุ่มคลัสเตอร์ 3 โดยมีสมาชิกในกลุ่มคลัสเตอร์จำนวน 18 แห่ง ซึ่งจังหวัดพิจิตรได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อแก้ไขปัญหาสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชน และได้แต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อแก้ไขปัญหาสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามคำสั่งจังหวัดพิจิตรที่ 532/2566 ลงวันที่ 3 มีนาคม 2566 โดยคณะทำงานได้ประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรจำนวน 2 แห่ง เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 จนได้ข้อยุติ ทั้งนี้จังหวัดพิจิตรโดยท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรได้ลงประเมินสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 19 แห่งในพื้นที่จังหวัดพิจิตรร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 4 นครสวรรค์ 4. ด้านการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการบันทึกข้อมูลปริมาณขยะที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องครบถ้วนในระบบสารสนเทศรวมถึงประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้รณรงค์แก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยครอบคลุมประชาชนทุกเพศทุกวัยมีการกำหนดแผนปฏิบัติการในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนการบริหารจัดการจังหวัดพิจิตรมีการกำจัดขยะมูลฝอยประเภทต่างๆอย่างถูกต้องและมีการดำเนินโครงการในการคัดแยกขยะประเภทต่างๆทั้งขยะทั่วไปขยะอินทรีย์ขยะรีไซเคิลของเสียอันตรายชุมชนและมูลฝอยชุมชนการกำจัดกากอุตสาหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพดำเนินการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วนได้มีกิจกรรมการคัดแยกขยะตั้งแต่การทำธนาคารขยะขยะแลกไข่ผ้าป่าขยะเป็นต้นเพื่อลดปริมาณขยะในพื้นที่ตามหลัก 3R อย่างเข้มข้นและต่อเนื่องในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้มีปริมาณของขยะติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเช่นหน้ากากอนามัยจึงได้มีการจัดตั้งจุดทิ้งขยะติดเชื้อไว้ในชุมชนและหมู่บ้านรวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนจัดเก็บขยะติดเชื้อให้ถูกต้องและนำไปทิ้งในจุดที่วางไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำไปกำจัดได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมจังหวัดพิจิตรได้รับผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์รวมถึงให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและมีการส่งเสริมคัดแยกขยะและใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอยอย่างเห็นได้ชัดและครอบคลุมขยะมูลฝอยทุกประเภทดังนี้การจัดการขยะทั่วไปจังหวัดพิจิตรมีแผนการปฏิบัติในการรณรงค์ส่งเสริมให้ครัวเรือนมีการลดคัดแยกขยะตามหลัก 3RS หรือ 3 ช อย่างเข้มข้นและต่อเนื่องมีการกำหนดสถานที่ตั้งจุดคัดแยกขยะอย่างเหมาะสมการจัดการขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกได้รณรงค์ส่งเสริมและจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนครบทุก 122,691 ครัวเรือนการจัดการขยะอันตรายชุมชนส่งไปกำจัดยังสถานที่ของเอกชนที่ถูกต้องตามหลักวิชาการตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันการจัดการขยะติดเชื้อกำหนดให้สถานที่บริการสาธารณสุขทุกแห่งสถานพยาบาลของรัฐเอกชนและคลินิกรักษาสัตว์จัดระบบคัดแยกรวบรวมขนส่งและกำจัดอย่างถูกต้องสำหรับการจัดการมูลฝอยติดเชื้อจากครัวเรือนและชุมชนสำหรับช่วงสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2549 กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง จัดตั้งถังขยะเพื่อรองรับขยะติดเชื้อจากหน้ากากอนามัย ซึ่งดำเนินการครบ 102 แห่ง และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีขยะหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าตกค้างการจัดการกากอุตสาหกรรม ดำเนินการตามประกาศเรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลที่ไม่ใช้แล้ว พ.ศ. 2548 ซึ่งมีโรงงาน 331 แห่ง ผู้ประกอบการทั้งหมด มีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลกลางกระทรวงอุตสาหกรรม iSingle Form ในการจัดการทั้ง 3 กระบวนการคือ การเก็บ การนำออก และการรายงานผลประจำปี ผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าประสงค์ของกระทรวงอุตสาหกรรมการจัดการขยะรีไซเคิล จังหวัดพิจิตร มีบริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซึ่งเป็นลูกข่ายของบริษัทที่ดำเนินกิจการรีไซเคิลขยะแห้ง ที่ได้รับการรับรองการจัดการสิ่งแวดล้อม เป็นผู้สร้างกระแสอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยการคัดแยกขยะรีไซเคิลให้เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรมีกิจกรรมด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ทำให้ได้รับรางวัลการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดต่อเนื่องทุกปี โดยเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ 2560 จังหวัดพิจิตรได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศ ปีงบประมาณ 2561 และปีงบประมาณ 2562 ได้รับรางวัลชมเชย ประเภทกลุ่มจังหวัดขนาดกลาง และรางวัลความสำเร็จในการบริหารจัดการคัดแยกขยะได้ครบ 100% ในปี 2563 และปี 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จังหวัดที่มีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนอย่างยั่งยืนจังหวัดสะอาด กลุ่มจังหวัดภาคเหนือนอกจากนี้ชุมชนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จเป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่การบริหารจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดพิจิตรได้แก่ เทศบาลเมืองพิจิตร ชุมชนศรีมาลา การทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ องค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงบ้านลำชะล่าหมู่ที่ 2 เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน และเป็นพื้นที่ต้นแบบในการลดขยะที่ต้นทาง ด้านการจัดการขยะมูลฝอยคือ เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ณ บ้านรังนก อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร นางวราพรสมบัติวงศ์ได้รับรางวัลทสม.ดีเด่นระดับประเทศ จากการเป็นแบบอย่างการลดการเผาตอซังข้าว กิจกรรมที่เห็นผลเป็นรูปธรรมของกลุ่มอาสาสมัครต่างๆ ด้านการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดพิจิตร มีอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่น ผู้ใหญ่บ้านลำชะล่าหมู่ที่ 2 ตำบลหัวดง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการขยะต้นทางในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียง และเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ที่โดดเด่นในพื้นที่ของหมู่ 6 บ้านเขาโล้น ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง จนได้รับรางวัลทสม.ดีเด่นระดับจังหวัด ด้านนวัตกรรม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้และแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในพื้นที่ให้ลดน้อยลง จนนำไปสู่นวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุได้แก่ ที่นอนลมจากถุงล้างไตของชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งน้อย อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเพื่อแก้ไขปัญหาแผลกดทับในกลุ่มผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง บ่อหมักแก๊สชีวภาพจากเศษอาหารของบ้านลำชะล่าตำบลหัวดงอำเภอเมืองพิจิตรนำเศษอาหารจากครัวเรือนมาทิ้งในบ่อหมักแก๊สที่วัดลำชะล่าซึ่งเป็นจุดรวมของหมู่บ้านเพื่อผลิตแก๊สหุงต้มในโรงครัวของวัดลำชะล่ารวมไปถึงนวัตกรรมกระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษหารสองของเทศบาลเมืองพิจิตรโดยนำขยะรีไซเคิลมาทำภาพนูนทำสร้อยจากเศษกระดาษทำดอกไม้จันทร์จากกระดาษกระถางต้นไม้จากเศษโฟมแปรรูปแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาเปเปอร์มาเช่ของอบต.ลำปดาที่เพิ่มโอกาสและสร้างรายได้ให้ชุมชนการจัดการขยะภายในสถานศึกษาตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางของโรงเรียนสระหลวงพิทยาคมและนวัตกรรมการรวมกลุ่มทางสังคมเช่นธนาคารขยะตลาดนัดขยะเพื่อสร้างวินัยและลดการคัดแยกขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นต้นนอกจากนี้เทศบาลเมืองพิจิตรเป็นหนึ่งใน 5 เมืองของประเทศไทยและเป็นหนึ่งใน 157 ประเทศทั่วโลกที่ผ่านเข้ารอบการประเมินเมืองน่าอยู่การนำเทคโนโลยี GPS มาใช้ในการเก็บขนขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองพิจิตรโดยกำหนดเส้นทางและเวลาการเก็บขนขยะมูลฝอยและนำประโยชน์จากภาพดาวเทียมมาใช้ติดตามกระบวนการเก็บขนขยะดังกล่าวความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยจังหวัดพิจิตรได้ให้ความสำคัญในด้านความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยการบรรจุลงในแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี 2566 ด้านอื่นๆให้มีการดำเนินกิจกรรมรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรอาทิถนนสายหลักสายรองพื้นที่สาธารณะและดูแลป้ายโฆษณาไม่บดบังตามถนนสายหลักและสายรองโดยมอบหมายให้แขวงทางหลวงจังหวัดพิจิตรแขวงทางหลวงชนบทจังหวัดพิจิตรและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ
ก็เบื้องต้นก็คงได้รับอานิสงส์จากโครงการที่จังหวัดพิจิตรรณรงค์นะฮะทำให้ทุกคนที่อยู่ในตลอดเส้นทางเนี่ย มีจิตสำนึกแล้วก็มีความพยายามที่จะบริหารจัดการขยะตามแนวทางนี้นะครับ รวมทั้งอบต.เองก็จัดหน่วย รถรับขยะเก็บขยะเนี่ยที่ออกเป็นประจำทุกเช้านะไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นศูนย์การค้าใหญ่หรืออะไรเงี้ยเราบริหารจัดการขยะโดยมีรถที่เพียงพอแล้วก็เก็บทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาบวกกับจิตสำนึกที่เขามีความคิดบริหารจัดการขยะเบื้องต้นของเขา ที่ครัวเรือนมันก็ โอเคทั้งสองอย่างมาเจอกันมันก็ทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็ มีผลลัพธ์มันเป็นรูปธรรมว่า มันดูสวยงามเป็นระเบียบแล้วก็ลดภาระจัดการขยะแล้วก็บางท่านเขาอาจจะมีรายรับจากการรีไซเคิลขยะของตัวเองอะไรเงี้ย ก็ทำให้ถนนเส้นทางที่เห็นอยู่เนี่ยมันออกมาดูดี เพราะทุกคน มีหน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบในส่วนตัวเอง
การมีส่วนร่วมของประชาชน จังหวัดพิจิตรให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วนในพื้นที่ ในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นสังคมที่สะอาดน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมดีมีความเกื้อกูลกัน ทั้งในรูปแบบกลไกอย่างเป็นทางการคืออำเภอทุกอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง สถานศึกษาทุกแห่ง และภาคส่วนในพื้นที่ และไม่เป็นทางการเช่น อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อาสาสมัครสาธารณสุข อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน คณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดพิจิตร มีภาคประชาชน เข้าร่วมเป็นกรรมการประกอบด้วย ประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิจิตร ทั้งนี้จังหวัดพิจิตรยังมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกด้วย
ขยะ เป็นแนวคิดของท่านพระครูพิสารสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณรังสี ท่านอยากให้มีโครงการคัดแยกขยะ เพื่อจะ ลดขยะในหมู่บ้านหรือในชุมชน คนตำบลวัดขวางของเราก็ได้ออก บอกบุญเลี่ยไร ภายในตำบลวัดขวาง ทั้ง8หมู่บ้าน ก็ได้ ชาวบ้านก็ได้ทำขยะมาให้กับโครงการคัดแยกขยะของวัดสุวรรณรังสี ก็หลังจากนั้นได้ขยะมาก็มาจัดตั้ง กองผ้าป่า ก็ได้จัดทอดที่ โครงการคัดแยกขยะ ของวัดสุวรรณรังสี
เหตุร้องเรียนและการบรรเทาแก้ไขปัญหาด้านขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรมีช่องทางรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนสำหรับพี่น้องประชาชนดังนี้ ช่องทางแรกได้แก่ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร สายด่วน 1567 ช่องทางที่ 2 เว็บไซต์สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิจิตร www.mnre.go.th ช่องทางที่ 3 สายตรงท้องถิ่นจังหวัดพิจิตร 089-244-9928 หรือที่เว็บไซต์สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพิจิตร และเว็บไซต์หรือร้องเรียนโดยตรงณศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 102 แห่งเป็นต้น ปัญหาอุปสรรคในการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดพิจิตร สถานที่กำจัดขยะมูลฝอยซึ่งเป็นแบบเทกองควบคุม และแบบเทกองกลางแจ้งจำนวน 5 แห่ง ไม่ผ่านการประเมินเกณฑ์สำหรับสถานที่ฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ตามกฎกระทรวงเรื่อง สุขลักษณะการจัดการมูลฝอยทั่วไป พ.ศ. 2560 จึงต้องปิดดำเนินการและต้องนำขยะไปฝังกลบยังสถานที่ของเทศบาลเมืองพิจิตรและเทศบาลเมืองบางมูนาคตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ซึ่งในอนาคตพื้นที่ฝังกลบทั้งสองแห่งจะต้องเต็มในที่สุด หากมีการแก้ไขปัญหาโดยการนำขยะที่ฝังกลบไปจัดการ โดยจ้างเหมาเอกชนหรือร่อน เป็นวิธีที่ยังไม่แพร่หลาย เห็นควรให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีการเผยแพร่วิธีดำเนินการไปยังจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง เพื่อให้เกิดแนวทางปฏิบัติเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ประกอบกับเทศบาลเมืองพิจิตรมีนโยบายจะนำขยะไปเป็นเชื้อเพลิงพลังงานไฟฟ้า ซึ่งอยู่ระหว่างศึกษาความเป็นไปได้ในเบื้องต้น เป็นลักษณะของเอกชนร่วมทุน หากเกิดขึ้นและดำเนินการได้ ก็จะทำให้การกำจัดขยะมูลฝอยของจังหวัดพิจิตรทั้งขยะเก่าที่ฝังกลบมาหลายสิบปี และขยะใหม่ที่เกิดขึ้นแต่ละวัน มีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืน ปัญหาอุปสรรคคือการต่อต้านของประชาชนส่วนน้อยในพื้นที่ตั้งโครงการ หากประชาชนยินดียินยอมให้ความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน โดยมองเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวม ไม่เป็นการดำเนินงานเพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง ในการรับฟังความคิดเห็นตามระเบียบของทางราชการ ก็จะทำให้โครงการการนำขยะไปเป็นเชื้อเพลิงพลังงาน สามารถดำเนินการได้เรียบร้อย และเกิดประโยชน์กับส่วนรวมโดยแท้จริง พิจิตรเมืองสะอาดตามเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดพิจิตรคือ เมืองเศรษฐกิจสร้างมูลค่าประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ขอบคุณค่ะ